สวัสดีค่ะแม่บ้านจิงโจ้นะคะ ตอนนี้เก้าโมงเช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะให้เพื่อนๆดู บรรยากาศหน้าบ้าน <laughs> หน้าหนาวค่ะฝนตก แม่บ้านอดเลย อุตส่าห์ชวนพ่อบ้านไว้ว่าจะพาเพื่อนๆไปดูตลาดเอเชียที่อินาร่าค่ะ ฝนตกเลย ตกแบบนี้ไม่มีหยุดแน่ๆ ตกตกตั้งแต่เมื่อคืน พูดไม่ชัดอีกเช้ามาก ตกตั้งแต่เมื่อคืน อ้าวพ่อบ้านจอดรถตากฝน <laughs> จะแฉะไปไหนเนี่ย นู่นค่ะ เปียกไปหมดเลย หนาวด้วย ตกก็ดีค่ะ หญ้าแห้ง พอพอฝนตกน้ำลงหญ้าเขียวขึ้นมาทันตาเห็นเลยค่ะ ตกเมื่อคืนเช้านี้เขียวแล้วค่ะ เมื่อวานยังแห้งเดินบนหญ้าดังกรอบกรอบอยู่เลย โอ้ยแห้งค่ะแห้ง ตกก็ดีเหมือนกันแหละ อืม ว่าจะอาบน้ำให้สกายล่าอดไปอีกวันละลูกฉัน ไม่มีอะไรค่ะ มาสวัสดีตอนเช้าอากาศหนาวๆฝนตกชื้นๆแบบนี้ค่ะ อากาศที่เมืองไทยก็คงจะประมาณนี้ไหมคะ หน้าฝนบ้านเราเริ่มแล้วเนาะ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ แค่มาทักทายยามเช้าค่ะ ขอให้เป็นวันนี้เป็นวันที่ดีของเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ